ตำรวจทางหลวงสกัดรถยนต์ถูกขโมย คนร้ายนัดเหยื่อผ่านโซเชียลพาเข้าโรงแรมก่อนอาศัยจังหวะเผลอขโมยรถ ตำรวจทางหลวงได้ร่วมกันจับกุมนายสอนามสมมุติอายุ สามสิบหก ปี ฐานร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจร พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์หนึ่งคัน โดยจับกุมตัวได้บนทางหลวงหมายเลข สามสองสาม ในพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเป็นหญิงรายหนึ่งได้เข้ามาแจ้งความ ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ผู้เสียหายได้นัดพบชายคนหนึ่งซึ่งรู้จักกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยนัดพบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ต่อมาทราบชื่อชายคนนี้คือในทีผู้ต้องหาที่หนึ่ง ระหว่างอยู่ภายในโรงแรมในทีได้อาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอไปเข้าห้องน้ำขโมยรถยนต์ออกไปจากโรงแรม หลังรับแจ้งเหตุเจ้าที่ตำรวจสภ.พุทธมณฑลได้ประสานมายังเจ้าที่ตำรวจทางหลวง เพื่อทำการสืบสวนติดตามรถยนต์คันดังกล่าว กระทั่งทราบว่ารถยนต์คันนี้ได้มุ่งหน้าออกจากจังหวัดนครปฐมไปยังจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้วางกำลังสกัดจับในเส้นทางจนกระทั่งพบรถยนต์ที่ถูกขโมยมา เจ้าที่ตำรวจทางหลวงได้ส่งสัญญาณให้หยุดรถเพื่อขอตรวจสอบ พบว่าผู้ขับขี่คือในสอผู้ต้องหาที่สอง โดยในสอให้การว่าเขาได้รับการติดต่อจากชายคนหนึ่งผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เสนอขายรถยนต์ให้ โดยอ้างว่าซื้อรถมาได้ประมาณหนึ่งปีไม่สามารถติดต่อเจ้าของเดิมได้ และตกลงซื้อขายกันในราคา สองหมื่นสามพัน บาทหลังจากนั้นในสอได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาญจนบุรี จนถูกเจ้าที่ตำรวจทางหลวงตรวจพบและจับกุมได้ดังกล่าว ส่วนในทีผู้ต้องหาที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุลักรถยนต์จากผู้เสียหาย เจ้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดต่อไป